สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับแพรวและ IT for Life เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยอาจารย์สมชายจะพาแพรวไปเรียนรู้เรื่องอะไรค่ะ อาจารย์อยู่ตรงนู้นแล้วค่ะ ไปหาอาจารย์กันค่ะ ครั้งนี้นะคะพอใจคนที่รักหุ่นยนต์เป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าที่ท้องฟ้าจำลองแห่งนี้นะคะ ไม่ใช่มีแค่ในเรื่องของระบบจักรวาลระบบสุริยะอย่างเดียว ยังมีเรื่องของหุ่นยนต์อีกด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้องปฏิบัติการหุ่นยนต์ค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าถึงความสำคัญของห้องนี้หน่อยค่ะว่าเอาไว้ทำอะไรบ้างคะเนี่ย
ครับ หุ่นยนต์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานนะของอุตสาหกรรมสมัยใหม่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะอุตสาหกรรมสมัยใหม่เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องลดต้นทุน นะจำเป็นที่จะต้องเพิ่มมูลค่า
อืม ค่ะ
แล้วก็สร้างผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยให้อย่างมีมาตรฐานเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ
ฉะนั้นการใช้หุ่นยนต์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเลย
ค่ะ
องค์การหรือว่าพูดง่ายบริษัทอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยานยนต์
อืม
นะหรือจะเป็นเรื่องใดก็ตามเนี่ยจะต้องเอาหุ่นยนต์แล้วพัฒนาและวิจัยหุ่นยนต์เอาไว้ใช้เราจะสังเกตได้เลยไม่ว่าจะบริษัท
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โฆษณาหรือเปล่าก็ไม่รู้คือโตโยต้าฮอนด้าอะไรต่างเราจะได้ยินเรื่องหุ่นยนต์มาตลอดเลยเพราะว่าหุ่นยนต์เป็นองค์ประกอบพื้นฐานสำคัญ
ค่ะ
นะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยถ้าอยากจะพัฒนาประเทศให้มีรายได้สูงๆสามารถสร้าง
อืม ค่ะ
product นะคือสร้างสินค้าหรือทำสินค้าเนี่ย
ค่ะ
ให้ได้อย่างมีคุณภาพมีมาตรฐานมีแบบเขาเรียกว่ามี ไอ เอส โอ เงี้ย
ค่ะ
นะเป็นมาตรฐานเดียวกันและทำได้ทีเยอะๆทีละมากๆเพื่อจะได้เงินเยอะๆเงินมากๆก็มีวิธีเดียวต้องเอาหุ่นยนต์ไปช่วย
ค่ะ นี่ เดี๋ยวเห็นได้ข่าวมาว่าห้องนี้นะคะ จะมีจัดกิจกรรมด้วยสำหรับน้องๆ หรือคนที่สนใจในการประกอบหุ่นยนต์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับคือการเรียนรู้ที่แท้จริงเนี่ยมีอยู่วิธีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ต้องลงมือทำ
อืม
เราไม่สามารถเรียนรู้โดยการอ่านอ่านอ่านแล้วก็บอกว่ารู้มันรู้ไม่จริง
ค่ะ
คนที่จะรู้จริงได้ยังมีวิธีเดียวคือต้องลงมือปฏิบัติ
ค่ะ อ๋อ
นะแล้วก็เรื่องของหุ่นยนต์นะนะซึ่งมันมีองค์ประกอบถึงสามส่วนด้วยกันคือมีเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
อ่ามีเรื่องของกลไกคือ mechanic
ค่ะ
และที่อันหนึ่งก็คือมีเรื่องของคอมพิวเตอร์คือ ไอ ที
อืม ถูกต้องเลย
สามวิชานี้
ค่ะ
นะเขาเรียกว่า mechatronic
อ๋อ
นะจะมีภาควิชา mechatronic ในมหาวิทยาลัยที่สอนการทำหุ่นยนต์หรือพูดง่ายสอนเรื่องเกี่ยวหุ่นยนต์ขึ้นมา
ค่ะใช่ค่ะ อือฮึ เป็นเรื่องราวของ mechanic ผสมกับอิเล็กทรอนิกส์ก็เลยเป็น
แล้วก็
mechatronic
คอมพิวเตอร์
ค่ะ
นะสามองค์วิชาเนี่ยเป็นองค์ประกอบนะของหุ่นยนต์
อืม ค่ะ
นะแล้วเพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันต้องใช้สามวิชานี้
อืม
เอาไปเชื่อมโยงเอาไปใช้ในที่ต่างๆเลยไม่ใช่เมื่อกี้แม้แม้แต่อุตสาหกรรมก็ยกไปแล้วในเรื่องทางการแพทย์คือทุกวงการเนี่ยที่มีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆหลายสิ่งเลยเช่นเวลาสมมุติว่าทางการไฟฟ้าหรือว่าพวกปิโตรเลียมพวกอะไรต่างๆเขาจะไปสำรวจอะไรที่ลึกๆคนมันพีมันลงไปไม่ได้
ค่ะ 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 อืม ใช่ค่ะ
บางทีในที่ที่มันมีไฟอุณหภูมิสูงมากเลยเอาคนเข้าไปก็ตายไปก่อน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมก็มีวิธีเดียวคือต้องส่งหุ่นยนต์เข้าไป
ค่ะ
หุ่นยนต์ไม่ตายตายไม่เป็น
อืม
ใช่ไหมฮะเอาไปสำรวจเอาไปเจาะลึกต่างๆได้
ใช่ค่ะ อืม
ฉะนั้น หุ่นยนต์เนี่ยจะทำงานได้จึงต้องมีองค์ประกอบถึงสามส่วน
ค่ะ อืม
นะก็คือมีอิเล็กทรอนิกส์มี mechanic นะก็คือกลไกแล้วก็มีคอมพิวเตอร์
ค่ะ ค่ะแล้วมีคอมพิวเตอร์ เห็นบอกว่าที่นี่มีจัดโครงการ
ถูกต้อง
Robo Club ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และคือว่าในโครงการเนี่ยผู้ที่สนใจเนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะอาจารย์
อ๋อเรามีรับหลากหลายเลยแล้วเป็นรุ่นรุ่นรุ่นหนึ่งเราก็จะเอาเด็กที่มันอยู่ในวัยใกล้ๆกัน
ค่ะ อืม
เช่นอายุตั้งแต่เก้าถึงสิบสองปีเป็นต้นหรืออะไรเงี้ยหรือว่าหรือว่าพูดง่ายคืออายุใกล้เคียงกัน
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะมาสมัครเพราะเรามีกิจกรรมอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
นะเราจะดูได้ในเว็บไซต์ของศูนย์วิทย์ว่ามีกิจกรรมอะไรในช่วงไหนมาสมัครได้หรือแม้แต่โรงเรียนสนใจ
ค่ะ
อยากจะทำตอนนี้อยากจะส่งเด็กมานะที่ห้องบริการหุ่นยนต์เราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาตอนนี้เลยโดยที่ไม่มีไม่มีโปรแกรมอยู่เลยนะแต่ว่าโรงเรียนก็พร้อมจะจะมาแล้วก็จัดเด็กนักเรียนมาได้สามสิบคนสี่สิบคนเนี่ย
อืม ค่ะ อ๋อ เราก็เปิดเหมือนกันอืม
สามารถจองได้เลยใช่ฮะเราก็ยินดีจะเปิดให้เลยตามความต้องการนะของ
โอ้โหดีมากเลย ค่ะ
ของผู้เรียนโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาและประชาชน
และคือที่นี่ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางในเรื่องของหุ่นยนต์เนี่ยคอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยสอนว่าการทำหุ่นยนต์ทำยังไงด้วยใช่ไหมคะ
อ่าเรามีการสอนนะในเรื่องหลักพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
นะอาจจะไม่ต้องถึงไม่อย่างถึงอัน advance นะเพราะ advance นี่มันมันต้องมีเขียนโปรแกรมอะไรเยอะเลยนะ
ค่ะ อืมค่ะ
มันยากเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เราก็จะมีสอนเรื่องเกี่ยวกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้รู้ระบบ mechanic ใช่ไหมระบบคอมพิวเตอร์พื้นฐานง่ายๆอ่า
อ๋อ ค่ะ โอ้โห ตอนนี้เริ่มอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าเราจะทำยังไงกันบ้างคะในการทำหุ่นยนต์ขึ้นมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยพาไปทดลองหน่อยได้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวให้น้องแพรวไปทำเองเลยนั่นเนี่ยดีไหม
โอ้โห จริงเหรอคะอาจารย์ดีเลยค่ะ
โอ
ทางด้านไหนคะ
้
ตรงนี้เหรอคะ
เนี่ยทางนู้นเลยครับ
ไปค่ะ และก่อนที่เราจะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาได้นะคะ เราจะต้องรู้จักวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก่อนค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มีสมาชิกเพิ่มอีกสองคนที่จะมาช่วยเราต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์นั่นคือพี่โจ้และก็น้องโบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
อ่า
อ่าเราจะเริ่มจากอะไรดีคะพี่โจ้คะ
เริ่มจากวงจรง่ายๆก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นวงจรเสียงอวกาศนะครับ
วงจรเสียงอวกาศเหรอคะโอ
ใช่ครับ
อืม
ลักษณะของว้งจรเนี่ยก็ถ้าเป็นโดยมาตรฐานจะเป็นลักษณะคือจะเป็นการเขียนกราฟคล้ายๆกราฟ
ค่ะ อืม
ลักษณะอย่างนี้
อืมโชว์
มัน
นะครับ
ขึ้นเลย
มีการเขียนแผงวงจรตอนสมัยเราเรียนวิชาฟิสิกส์
อ่าเนี่ย
แต่ว่า
ค่ะ
อืม
ตรงนี้เราจะมีอุปกรณ์ช่วยด้วยเสริมด้วย
ค่ะ
อย่างเช่น จะมีไกด์ว่า ยี่สิบสาม
อ๋อ
คือเบอร์นี้นะครับ
อ๋อ ที่อุปกรณ์จะมี number อยู่นะคะคุณผู้ชม
อืมแล้วก็มาดู ครับ
คือเบอร์นี้นะครับ ยี่สิบสาม
ค่ะ
แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราโมเริ่มต่อเลยไหม
นี่
อ่าเราให้น้องโมช่วยต่อดีกว่า
อ่าลองดู
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสียงอวกาศ นี่โอ้โห
ได้ยินไหมครับเนี่ย
คุณผู้ชมต้องลองมาต่อเองนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยล่ะค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ ก็หมดเวลาของเราแล้วค่ะ ขอมอบหน้าที่ต่อให้กับพี่เหมาเลยค่ะ
ครับ
ว้าว เสียงเหมือนเล่นเกมเลย